สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ยายมีเมนูมานำเสนอ ไข่เจียวยัดไส้นะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้กะ วิธีทำก็ง่ายๆนะจ๊ะพี่น้องเครื่องเคียงก็สิมีอยู่หอมใหญ่แครอทและก็พริกหวานพริกแดงและก็อ่ามะเขือเทศเนาะจ๊ะพี่น้อง เครื่องเคียงก็มีอยู่แค่นี้นะก็จะผัดผัดผัดคลุกเข้าให้มันเข้ากันหอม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 จักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเราก็สิเติมหมูสับลงไป เติมหมูสับลงไปปรุงรสด้วยรสดีนะจ๊ะพี่น้องจักหน่อย ซอสหอยน้ำมันนางรมก็อย่าเผาใส่หลายย้านมันเค็มเนาะจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้มันเข้ากันหอมกรุ่มขึ้นมาแล้วก็ซีอิ๊วขาวเติมลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง หอมกรุ่มเลยก็อย่าเฮ็ดไฟแรงหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหอมใหญ่มันสิไหม้ก่อนสุกเนาะจ้ะพี่น้องเราต้องผัดผัดผัดไฟอ่อนๆให้มันหอมๆเนาะจ้ะพี่น้องเมื่อทุกอย่างสุก แล้วเรียบร้อยก็มาซิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะพี่น้อง รสชาติมันพอดีบ่รสชาติก็สิจืดๆจักหน่อยเติมซอสหอยนางรมเข้าไปอีกจักหน่อยเพื่อความเข้มข้นนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่มขึ้นฉ่ายลงไปเพื่อหอมกรุ่มเข้ามาใส่กันเลยนะจ๊ะพี่น้องเมื่อผัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็สิมาพักไส้มันไว้จักหน่อย หมูสับก็เหี่ยซ้ายเหี่ยซ้ายยายก็เก็บใส่กระทะคือเก่าเพราะว่าเราก็เฮ็ดสะอาดเองอยู่เราอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็สิมาเตรียมกระทะเพื่อ ทำนางเอกของเราให้มันเป็นแผ่นกรอบนะจ๊ะพี่น้อง แบบเมนูนี้ก็ง่ายๆนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ยายคำใส่ไข่ไปสามฟองเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ไข่นี่มีโปรตีนสูงนะจ๊ะพี่น้องกินมื้อละฟองได้ยิ่งดี แต่ว่ายายคำซัดไปสามฟองสี่ฟองเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เมื่อนางเอกเราเป็นแผ่นดีแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเราก็ ไฟอ่อนๆเด้อจ้ะพี่น้องอย่าเฮ็ดไฟแรงหลายมันสิไหม้ก่อน ทำนางเอกของเราให้มันเป็นแผ่นแบบสวยสดใสงดงามเลยนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่า ในอันนี้ก็ยายคำสิ เพิ่มสีสันไปจักหน่อยกระเจี๊ยบนะจ๊ะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่หั่นแว่นนะจ๊ะพี่น้อง นางเอกเราสุกแล้วเรียบร้อยเนาะ ไส้ที่เราเตรียมไว้ก็ เอามาใส่ไปเลยนะจ๊ะพี่น้องพับๆๆๆไปให้มันเป็นก้อนๆเลยนะจ๊ะพี่น้องเพื่อความสวยงามแล้วก็ สิเป็นอันนี้เนาะจ๊ะพี่น้อง ก็ทำ ทำนางเอกของเราให้มันกรอบๆแล้วก็สิเป็นให้มันกรอบๆจักหน่อยกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะพี่น้องเมนูนี้เนี่ยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องนางเอกของเราก็กรอบนอกนุ่มในเพิ่มเติมด้วยไข่ดาวแล้วก็ ผักชีนะจ๊ะพี่น้องถ้าไผมักเมนูนี้ก็ เอาไปเฮ็ดกินกันลองเบิ่งเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า